พี่น้องคะ สุดารัตน์ขอเพียงแต่ว่า ชีวิตนี้ที่เหลือ หยดน้ำตาของพี่น้อง ที่ฝากไว้ในหัวใจของสุดารัตน์ จะขอ ช่วยพี่น้องค่ะ จะสู้เคียงข้างพี่น้องไม่ให้พี่น้องต้องสู้อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไป เลือกแบบเดิมเลือกขั้วเดิมที่มีอยู่สองฝั่ง ประเทศเดินต่อไม่ได้ค่ะ ไทยสร้างไทยซึ่งเป็นพรรคใหม่นี่แหละค่ะ จะพาพี่น้องรอดพาพี่น้องไปชนะสงครามครั้งนี้ค่ะ เลือกไทยสร้างไทยได้ นโยบายดีๆที่พูดไปทั้งหมดและไม่พาประเทศไปเสี่ยงต่อการที่จะ เขาจะฉวยโอกาสมารัฐประหาร เพราะสุดารัตน์ ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับใคร และเรามาเพื่อสร้างให้ประชาชนชนะเท่านั้นค่ะ พอกันทีกับความทุกข์ เลือกพรรคไทยสร้างไทยพรรคสอเสือ ที่แปลว่าสร้างสุข สร้างเงินในกระเป๋าสร้างอำนาจให้ประชาชน เลือกไทยสร้างไทยพรรคสอเสือหมายเลขสามสิบสองได้สุดารัตน์ไปเป็นนายก เลือกพรรคไทยสร้างไทย พรรคสอเสือหมายเลขสามสิบสองได้ เงินในกระเป๋าพี่น้องตุงค่ะ เลือกไทยสร้างไทยพูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าลุงคนไหนก็ไม่ได้กลับมาทำให้เราลำบากอีกต่อไป เพราะฉะนั้นขอเวลาแค่สามปีค่ะ ทำไมขอสามปีเพราะเวลาของพี่น้องมีค่า หมดไปกับ แปดปีมานี่ก็ลำบากแล้ว ถ้าสามปีสุดารัตน์และไทยสร้างไทยทำไม่สำเร็จเราไม่มาขอคะแนนต่อค่ะ เราพิจารณาตัวเอง ดังนั้นขอว่าสามปีพี่น้องหายจนหมดหนี้มีรายได้อย่างยั่งยืน และไม่มีข้อแก้ตัวค่ะสามปีคือสามปีเพราะมีนาฬิกาเป็นของตัวเองไม่ต้องยืมเพื่อนค่ะ หน่อยได้รับ ถ่ายทอดความทุกข์ของพี่น้องไว้เต็มหัวใจค่ะ และเป็นพันธสัญญาด้วยหยาดน้ำตาของพี่น้องว่า ภารกิจสุดท้ายก่อนที่สุดารัตน์จะตายคือทำให้พี่น้องอีสานของหน่อยเนี่ยหายจนหมดหนี้มีรายได้อย่างยั่งยืนให้ได้ค่ะ นี่คือความตั้งใจจริง ดังนั้นวันนี้เราต้องมาปลดล็อกภาระหนี้สินให้กับพี่น้องก่อนค่ะ เป็นหนี้นี่ นักบ่ค่ะ นักเนาะ เราจะเอาหนี้เนี่ยมาไว้ข้างๆก่อน หนี้มีสองระบบเด้อ หนึ่ง หนี้ในระบบ คือกู้ธกส เราจะพักต้นให้สามปี และจ่ายดอกเบี้ยแทนให้สองปีค่ะ ถามว่าเงินจ่ายดอกเบี้ยเอามาจากไหน ไม่ต้องซื้อรถถังสักกองพันหนึ่ง ก็เอาเงินมาจ่ายดอกเบี้ยให้พี่น้องได้แล้วค่ะ